เกมเริ่มแล้วครับ ลูกเตะมุมโดยตอเลสเล่นเรียดเล่นลูกสุดมาที่แถว2ชาจังหวะสุชาลอตโอ้โห 1-0 เลยครับนิ่มๆบุรีรัมย์ขึ้นนำแล้ว
ดูท่าดีใจเป็นคาเบียปาติโยนะครับ
ครับ
ถ้าจับหน้าอกของเขาครับ โอ้โห1-0ครับบุรีรัมย์ออกนำ
เป็นชาลิวยิงสวนเข้ามาแล้วครับบอลไปเข้าทางของคาเบียปาจินโยก็เหมือนจะทำให้บอลเปลี่ยนทางโดยที่สีชมพูเองก็ตั้งจังหวะไม่ทันมาดูครับลูกสูตร
ครับ ดูครับโอ้โหดูหมากนี้ของบุรีรัมย์ยิงสวนเปลี่ยนทางพอดียังไงก็ไม่ล้ำครับมีตัวห้อยอยู่เป็นคนสุดท้ายครับ
เกี่ยวส้นเปลี่ยนทางเลยครับ
เกี่ยวส้นเปลี่ยนดูครับแล้วไขว้เอา2ดอกด้วยครับ2ช็อตครับ มีคนไขว้ก่อนหน้าด้วยแล้วก็คาเบียปาติโยไขว้อีกที ชิติพัฒน์ไขว้ก่อนครับ
ขวาอนาวิน ดึงจังหวะหนีสุชาติหนีแล้วย้อนใหม่ ย้อน เปิดก็ติดบล็อกมาที่เสาแรกบกตัวซ้ำไม่ได้เอาขึ้นมาอีกทีหนึ่งมาได้ซ้ำแล้วโดยเอาโตเบลลี่ 2-0 จริงๆครับโอ้จังหวะแต่ที่เสาแรกต้องชมปาตินโยครับจังหวะนี้
นาที 76 ครับเป็นอัปโตเบลลี่ครับประตูแรกของเขาครับในสีเสื้อของบุรีรัมย์ในเกมลีกอย่างเป็นทางการครับโอ้โห เล่นต่อหน้าแฟนๆแล้วประเดิมในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกได้ครับอัปโตเบลลี่คนที่เกี่ยวกลับมาให้เหมือนจะเจ็บด้วยนะครับคาเบียปานิโย โอ้นาที 76 ครับประตูของอัปโตเบลลี่ มาบอลขลุกขลิกไปมาแล้วเนี่ยมีโอกาสหลายหนแต่ว่าเกมรับของสงขลาเคลียร์ไม่ออกนะครับ ดูครับต้องชมตั้งแต่จังหวะของอนาวินแล้วครับยังม้วนมาแล้วเปิดได้ดูครับปาติโยมงก่อนแล้วบอลขลุกขลิกไปมาครับเนี่ยครับยังอุตส่าห์เกี่ยวกลับมาได้เร็วจริงๆครับคาเบียปาติโย ต้องชมในตรงนี้ครับจังหวะเปิดดีมากครับอุตส่าห์หักมาได้แล้วดูความเร็วของปาติโยครับเนี่ยหักมาอัปโตเบลลี่ซัดเต็มๆครับ 2-0 นาที 76
บอลอยู่ที่ ตอเลสเอาแฮนด์บอลมาสิบให้เล่นต่อจ่ายตรงนี้ปานิโยเกี่ยวได้เอาครับโอกาสทองที่จะไปเกมนี้โอ้โห 3-0 จริงๆถ้าจังหวะบอลคลุกคลิกไปมาแล้วเป็นจังหวะที่ปานิโยทำได้เยี่ยม
นาที 82 ครับโอ้โห อีซ้ายของคาเบียปาติโยครับ กดเสาแรกเลยนะครับคาเบียปาติโย 3-0 ครับแบบนี้ก็ใส่3คะแนนในเกมแรกของบุรีรัมย์ครับ แล้วเดี๋ยวต้องดูว่าในสัปดาห์นี้ความต่างของประตูเนี่ยจะต่างกันเท่าไหร่ในแต่ละคู่นะครับ
ครับ
คือถ้าไม่มีใครต่าง3นี่เผลอๆเดี๋ยวบุรีรัมย์ได้ขึ้นจ่าฝูงแต่นัดแรกครับดูเกี่ยวมารัตบันด้วยซ้ายยิงมันจริงๆครับคาเบียปาติโยนี่ลุ้นถึงแฮตทริกนะครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่ถึง10นาทีครับมองหน้าเล็งแล้วยิงเลยครับเสาแรกก็อ่านว่าเสาไกลนะครับสีชมพู
<laughs> ครับ